มันสุกนี่ตอนมันสุก เราคนเราทำกับข้าวมันต้องให้มันโอเค อย่าเค็มมาก ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เห็นไหมเราทำเพื่อ เห็นไหม
ไอ้เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย
ก็ให้มันเห็นเป็นถ้วยดิ เออ นี่แหละนี่นี่นี่แหละทำกับข้าวเราต้องทำแบบนี้ โอเคแจ๋วนี่ผักมันก็สุกแล้ว วันนี้เรามีหลายเมนูใช่ไหมอังเปา
ใช่ มีเมนูอะไรบ้าง
มีผัดเผ็ดปลาดุกใช่ไหม
ใช่ผัดเผ็ดปลาดุก
แต่ว่าผัดเผ็ดปลาดุกเราไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอเลยเอาอันนี้ก่อนเออ
ไอ้เดี๋ยวอันนี้คือตำราเอาไว้
อันนี้คือแบบว่าเรากินกันเองเราทำแบบอยู่นั่นเลยอ่ะ
ใช่
อยู่อะไรนะ
อยู่ในเขาชะเมา
เออเขาจะมาเหมือนกินเหมือนกับอะไรนะ
เหมือน MSC
ไม่ใช่ เหมือนกับกินอยู่ท่าน้ำอะไรนะ
โอ้โห
เขาเรียกอะไรนะ สุกแล้วใช่ไหมเราสุกแล้วเราก็โอเค เดี๋ยวเราเอาจานมาใส่เลยใส่จานเลยพร้อมเสิร์ฟใช่ไหม
โอ้
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยเรากินเหมือนอยู่ในภัตตาคารนะทำกับข้าวเหมือนอยู่ภัตตาคารใช่ไหมนี่คือผัดผักคะน้าแบบ
ไอ้มันทำเองกินเองนักเลงพอ
นักเลงพอเออ นี่เลยแจ๋วเลยอ้าวพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟจานใหญ่จานนี้คิดไม่แพงนะ20 บาทพอ
โอ้20 บาท
จานนี้เราคิดไม่แพง20 บาทพอเลย โอเคยัง
โอเคนั้นถ่ายรูปหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งถ่ายรูปอยู่นี่
หนึ่ง อันนี้ผมก็ทำนะเพิ่งนะเพิ่งเดี๋ยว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 หนึ่ง
อันนี้ถ่ายคลิปแล้วน่ะ
เนี่ยถ่ายรูป.